กับสวัสดีค่ะเอาปานค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะอาปานค่ะ
ค่ะมันนี่ก็เลยมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับเอาปานเนาะค่ะ เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นสิฝันจังไดก็ให้เอาปานนี่เล่าความฝันให้เฮาฟังเนาะค่ะเนาะ เอาเว้าความฝันให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ฝันว่า ฝันว่าอั่นเป็นแม่หญิงย่างมาหานะย่างออกมาแต่ในป่าในดงพุ่นล่ะ
อืม ค่ะ
แต่บ่รู้จักคนหรอก
ค่ะ
ฝันว่า เพิ่นปาโตมา บอกง่ายๆครับเพิ่นปามา
อืม
โอ้ ปลาเปือย
ไม่ยิ่งเปลือยกายเนาะ
เปลือยกายมากค่ะ
เออ
แต่ว่าหันหันหันบ่แม่นคนแม่นบ่
บ้านเพิ่น บ่บ่แม่นคน
แปลงร่างเป็นผู้หญิง
แปลงร่างเป็นแม่หญิง
มาแต่ในป่า
เออมันก็ในป่าจักอยู่หม้องใดบ่รู้คือกัน
อืมค่ะ
ฝันว่าได้กำเพิ่นน่ะนะกำนมเพิ่นน่ะ
โอ
ได้ได้กำนุ่มจับนุ่ม
ก็เล้ย แม่นสองข้าง ก็เลยแปลเป็น
อืม
ห้าห้า
ได้ได้กำทั้งสองเลยบ่ค่ะ
กับห้าศูนย์ ทั้งสอง
อ๋อ
ก็เลยแปล เป็นห้าห้านะ ตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็แปลใส่หาหาเพราะว่าเมื่อสองมือเนาะ
ก็เอาไปคิดเบิ่งนะ คิดวิทยานเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะ
บางเที่ยมันออกเออ
ผู้หญิงผู้งามบ่
ก็งามอยู่แต่ว่ามันเป็นผีนั่นล่ะ
เป็นผี
ค่ะ แต่ว่าเห็นเห็นเห็นครั้ง
บ่แม่น
ครั้งแรกนั่น
แปลงร่างมาเป็นคนซื่อๆ
อ๋อ ตอนแรกนั้นมามาเป็นผีบาดนี้ย่างมาจังเป็นคนบ่ค่ะ
แม่นจึงเป็นคน
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ บ้านนี้ก็มามาแปลงร่างเป็นผู้หญิงเนาะ
แม่น
เป็นผู้หญิงผู้งามแม่นบ่
คนงามอยู่ คน งามได้เติบ
บ้านนี้จังไดจังเว้าจังไดจังไดไปกำนุ่มเพิ่น
ในความฝันเนาะจักสิว่าจั่งใด กำเอาโลด
เพิ่นก็บ่
ฝันก็ฟะ
อืม
ว่าหยัง
บ่บ่ว่าหยัง
เพิ่นเพิ่นแปลงร่างเป็นผีแล้วเพิ่นย่างเขามาหาอาวแม่นบ่
แม่น ย่างเข้ามาหา
บ้านนี้ก็อาวในในความคิดนั่นคิดจังไดจังไดกำนุ่มเพิ่นหรือว่าเพิ่นยั่วหรือว่าเพิ่นจังไดอยู่บ่
ก็บ่ยั่วบ่หยังแต่ว่า ในความฝันมันน่ะกำเอาโลดนะ
แนวเพิ่นเปลือยกายมาแล้วเนาะ
สั้นๆฝันสั้นๆอือเฮ็ดจั่งใด
ค่ะ เปลือยกาย
<laughs> ในความฝันเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าผีคนนั้นก็มาคนเดียวเพิ่นเนาะ
อืม มาคนเดียว
ออกมาจากป่าซ้ำ
ออกมาจากป่าจักแม่นป่าหม้องใดนะบ่รู้คือกัน
อ๋อ
ค่ะ
เอาเป็นข้อคิดเบิ่ง
ค่ะ
แปลเป็นเลขนั่นบ่ห้าห้ากับห้าศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
หรือ
คันสามตัวบ่
ค่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์ก็ได้
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์
เออคือสิเอาจั่งซี้ก็ได้ก็สามตัวห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์ก็ได้เนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปคิดเบิ่ง
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์ก็แม่น
เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นเป็นผีแล้วเนาะ
อ่ะ อืมมันเป็นผี
มาแปลงร่างได้ได้ได้จับ
จังไดก็เป็น
มา
ได้ได้กำ
อืม
เพิ่นมาหานั่นบ่แม่นโตคนเดะ
นี่ โอ้
อืม
มาใกล้ๆจึงรู้ว่าโตคน
อ๋อ
อืม
เป็น เป็นเงาหรือเป็น
เป็นเงามาเลยเป็น บอกง่ายๆผีนั่นล่ะ
อ๋
ค่ะ
อืม
อืม
อ
มาใกล้ๆเพิ่นจึงแปลงร่างเป็นคน
โอ้
อืม
เป็นคนผู้
ค่ะ
เพิ่นเปียก
งาม
ผ้าตัวมาเบิดบ่ได้นุ่งผ้านุ่งหยังเลย
โอ
เปลือยกา
อืม
้
ยผีเปลือยกายเนาะ
เปียก เปียกกาย
บ่แม่นสีขาวจุนพูนจุนพูนมาบ่ค่ะ
ค่ะ
เออจั่งซั้นล่ะ
โอ
อ๋อ
บ้า
้
ค่ะ
นนี้
มาที่แรกมันเป็นผีอยู่
ค่ะ
อืม
แต่มันหม้องไหนมันเป็นป่าทึบ ป่านั่นรกแรง
ค่ะ
เอาเป็นข้อคิดเบิ่ง
ค่ะ
อัน
ค่ะ
เลขตัวนี้
ค่ะ
ห้าห้ากับศูนย์ศูนย์
ค่ะ
ห้าศูนย์
ค่ะ
คันสิเอาเป็นสามตัวบ่ ห้าห้าศูนย์ก็ได้
ห้าห้าศูนย์ก็ได้
อืม
ห้าห้าศูนย์เนาะ
เออ
อ๋อ
ห้าศูนย์ศูนย์ก็ได้
อืมศูนย์ศูนย์
ค่ะ
มันก็บ่หลายก็ สามขุม
ค่ะ แต่ว่า
ผีตายก็เป็นศูนย์เนาะ
เปลือยกายมาแล้วบ้านนี้ก็บ่เป็นตาย้านแม่นบ่
อืมเอาไป เป็นข้อคิดเบิ่งแล้วแต่สิจับเอานะ
ค่ะ
จับเอาตัวใดมาใส่ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
อันผีมานี่เพิ่นนะเพิ่นหน้าเละอยู่บ่ค่ะ
มันใกล้เคียงกันนะ นะ
ผีเพิ่นหน้าเละบ่เพิ่นมา
มันก็บ่ได้ก็มาเป็น ตัวลำมาเลยนะ
ตัวดำ
ที่แรกตัวดำ
มาใกล้ๆยังแปลงร่างเป็นคน
จังขาว โอ
โอ้
บ่
้
แต่ว่าในในในความ
เพิ่นตั้งย่างมาให้กำเอาซื่อ
ค่ะ
อืม
ในความฝันเอาน่ะก็
ๆในความฝัน
ก็สิบ่คิดย้านเนาะ
ค่ะ
มันหูเมื่อมามันก็คิดอยู่
อืม
จั่งใดล่ะ
เมื่อมาน่ะคิดหนักอีก
คิดย้านแหน่
ก็คิดย้าน
เรื่อง
อยู่เดะ
อยู่
คิดยากค่ะ
ค่ะ
<laughs> บัดมามาเป็นตาย้าน
อืม
ค่ะ
ใหญ่สูงพู้นเดะมา
อืม
อุ๊ยค่ะ
ค่ะ
จักสิว่าจั่งใด
ค่ะ
ในความฝันเนาะ
แต่ว่า เอาไป ลองเบิ่ง
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
คิดเบิ่งเออ
ค่ะ
ค่ะ
พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
จับตัวใดใส่ก็ได้มันใกล้เคียงกัน
คือ คือเอาแปรนี่ก็มือมือมือสองข้างนี่ก็ห้าห้าเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
ศูนย์ห้าห้า
แต่ว่าแปลบ่คือเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าความความฝันกับ
นี่ไป เพราะว่าเมื่อมันก็หาอยู่แล้ว
ค่ะ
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 อันนั้นมันก็ศูนย์อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผีตายก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะ
ก็เลยแปลไปจั่งซั้น อืม
ค่ะผีก็เป็นศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
ห้าศูนย์ก็แม่นศูนย์ศูนย์ก็แม่นห้าห้าก็แม่น
อืม
มันใกล้เคียงกันเบิด
ค่ะ
ค่ะหมุนเอาเนาะ
หมุนเอาเอาเอาไปคิดเบิ่งหรือสิซื้อสามตัวก็ได้
ก็ ก็คือว่าเลขตัวเดียวแต่ว่าหักหมุน
ค่ะ
สาม
แม่น
ค่ะ
ตัวจับแซวก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ตัวหน้าตัวหลังมันก็ใกล้เคียงกันอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะ หมุนตัดหน้าตัดหลังเนาะเพราะว่า
อืม เออหมุนกลับหน้ากลับหลัง
ฝันฝันมื้อใดน้อค่ะนี่
ว่าน
โอ้ฝันคืนวาน
อืม
ตอน
เนาะ
มาช่วงหนึ่งบ่ฝันเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่านี้ก็
ค่ะ
ฝันหมดว่านนี่
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ลุกขึ้นมาก็บอกให้เพิ่นฟังอยู่
ค่ะ
ค่ะ
นอน
ก็บ่แน่เนาะห้าศูนย์ก็
อืม ก็บ่แน่
โดนเติบแล้วเดะบ่ได้มาเนาะ
แม่น
แบบที่
ค่ะ
ก็อาจจะกลับมาอีกก็ได้
ว่ามัน มันบ่ได้ออกโดนเลย
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะ
จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
แต่ว่าอั่น
พิจารณาเอาเนาะ
ห้าห้านี่มันใกล้เคียง
ค่ะ
ของหมู่นั้นใหม่เบิดเนาะของแม่ลุงน้อย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ตัวนั้นบ่ใหม่ ตัวห้าห้า
ค่ะ อืม
มันก็ใกล้เคียงกันเด้
ค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะค่ะ
ไฟไหม้บ้าน
ค่ะ
อืม
ใกล้เคียงตัวนั้นเป็นหยังมันจังบ่ไหม้บ่รู้
ค่ะ
ไฟไหม้บ้านผู้ใดเนาะ
แม่นกน้อยโอ้ก็อันนี้เพิ่นก็หาหาเนาะค่ะเนาะ
ลุงน้อยอุไรพร มันมันมันก็มันก็ใกล้เคียงกันกับห้าห้าคือกัน
ค่ะ
ค่ะ
ตัวมันบ่ไหม้
ค่ะ
ค่ะ
ใกล้เคียงบ่แน่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ออกคือกัน
ค่ะ
แต่นี่เรียกฝันดอกห้า
ค่ะ
ค่ะ
ห้านี่แปลใส่ห้าห้ากับห้าศูนย์
ตัวนี้แต่ใส่หาหาก็คือได้กำนมเนาะจับนมมือมือสองข้างจับข้างละหาเนาะ
เออ คิด
ค่ะ
ค่ะเป็นผีกระสุน
ห้าหนึ่งก็ได้ ลงเป็นหนึ่งก็ได้
นุ่มก็เป็นหนึ่งก็ได้เนาะ
กันเนาะ
อืมกันไว้
กันไว้
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เว้าได้
ค่ะ
อืม
มาคูณมาเอ่ออืมห้า
หาหนึ่งเนาะเอาเนาะค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง
ศูนย์หาหนึ่ง
ซื้อขึ้นซื้อลงเว้าง่ายๆซะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่สิ
ค่ะ
เอาไปคิดเบิ่ง
เอาไป
ไป
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
แม่น
ค่ะสำหรับ
ซื้อกลับหน้ากลับหลังล่างบนซื้อโลด
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณเนาะค่ะเนาะขอบคุณอาปานเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันให้
แม่นไก่ฝันใกล้เคียงกับเพิ่นนี่ล่ะ
เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของอาวปานเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหรือว่าคุณพ่อปานเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหนึ่งห้าศูนย์ ห้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าห้าเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่คุณพ่อปานนี่เพิ่นฝันเห็นผีค่ะจากเงาดำๆค่ะกลายร่างมาเป็นผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ ผู้หญิงเปลือยกายค่ะท่านผู้ชมในความฝันคุณพ่อปานนี่เพิ่นก็ได้เอามือสองข้างจับนมของผู้หญิงค่ะท่านผู้ชมก็เลยตีเป็นตัวเลขหนึ่งห้าศูนย์ ห้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าห้าค่ะท่านผู้ชมจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณพ่อปานเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอกะขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อกะขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ